โอ้
สวยงาม Beautiful.
อันนี้เป็ดโอ้เป็ดธรรมชาติเป็ดกาบเนาะ Arisa ไปกับไผนี่ อ๋อปิดไมค์ เหมือนเน็ตบ่ค่อยดีเนาะบ่สมมุติโอ้มันหลาย โอ้สวยเนาะอืม
ปกติ มันจะมีหงส์แต่ว่าเปียตรงนี้สวยมากเลย
โอ้สวยมากเลย
นี่ปกติมันจะมีหงส์แต่เรามาไม่เจอหงส์เพราะหงส์ไปอยู่ในนา เจอแต่เป็ดน้ำ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเราชื่อแดงสุดวิไลนะเราขอถ่ายเธอไปลง YouTube หน่อยนะอนุญาตหรือเปล่า โอ๊ยถ่ายไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
วันนี้เราไม่มีอะไรกินเลยอ่ะเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราน่ารักเกินไปห้ามใจไว้ดีกว่า เนี่ยตัวเองดูที่ที่มันไม่เลอะน่ะนะเนี่ยข้างเลยไปอีกนิดหนึ่งเออนั่งได้ มากับสาวเหนือ
อ๋อ อ๋อมากับจานเหนือ
<laughs> มากับสาวเหนือ
จานเหนือกับเจ้า
เหนือกับเหนือมาเจอกันไปอู้กันไทย
อ้าว
พูดไทย <laughs> เอาเปียลองฉีกดูดิลองจริงๆอ่ะเขาไม่ให้ให้นะให้ลองให้นิดเดียว
<chuckles>
เออเดี๋ยวมันไม่สบายว่ะ
จะอืดท้องมาเลย
เออ สวัสดีจ้าอุ้ยลายมันน่ารักมากเลย มันไม่กลัวคนด้วยนะ อุ้ยอันนั้นมีเป็ดหัวเขียวด้วยอ่ะไอ้นกอันเนี้ย
เออ
StreamYard อ่ะพี่แดง <laughs>
เออฮะ
หัวเขียวเห็นไหม
เออโอเคเออเออ
เออ StreamYard อ่ะ StreamYard มันใช้ไอ้นกตัวนี้นะแดงเนี่ยไอ้หัวเขียวนั่นน่ะ
เออเยี่ยมเออ
ไม่กินหรอก
อา
มันบอกว่า เอาอย่างมาให้เฮากินเฮากินบ่ได้ แซ่บบ่โอ้ยบ่แซ่บบ่กินบ่กินบ่ <laughs> ให้กินข้าวเกรียบมันไม่กิน กินบ่เออบ่กินบ่แซ่บบ่แซ่บ
เห็นว่าเป็นอาหารนะพอมาดมปุ๊บมันไม่เอา
<laughs> นะ เราค่อยๆลง
แล้วค่อยๆลง
ค่อยๆลงไป เฮ้ยตอนนี้มันบินน่ารักจังเลย
อืม
อย่าทะเลาะกัน อุ้ย สวยจังเลยพี่สวยมาก อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคาโมะนะคะคาโมะ คาโมะนะคะ คาโมะแล้วก็จะมีฮักกุโจฮักกุโจคือหงส์ขาวนะคะแต่ว่าฮักกุโจมันไปกินข้าวในนาเนาะมันจะกลับมาช่วงสัก5:30นะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วสัก4 โมง
เห็น4 โมงก็ไปแล้วค่ะเนาะ
เออ4 โมงก็จะบินมาตอน8 โมง9 โมงก็จะบินไปหากินนะคะก็คงเหมือนคนเรานะคะคนเราก็เนาะ ต้องเข้างานก่อน8
อืม
โมงอะไรอย่างงี้เนาะหงส์มันก็ไปหากินอะไรอย่างงี้นะแต่ว่า ชีวิตของหงส์ก็คือดีกว่าพวกเราคือไม่ต้องทำงานเอาตัวเองไปแลกเงินเอาเงินมาแลกข้าวเนาะ เออ
ทำงานเพื่อเงินพัน
ใช่
เพื่อทำงาน
ทำงานเพื่ออะไรนะอาหารอร่อยเสื้อผ้าที่สวยงามของแบรนด์เนมหรือว่า
อืม
อะไรที่เลิศหรูอลังการบ้านสวยๆรถ รถแพงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตของเป็ดน้ำของหงส์เนาะมันก็ มันทำงานแต่ว่ามัน หากินเอง
แบบนี้ดีกว่า
นี่เป็ดอันนั้นหัวเขียวอ่ะเห็นปะเห็นปะเปียะนั่นน่ะ อันนั้นหัวมันสวยมากเลยเห็นปะลองซูมไปถ่ายรูปดีๆนั่นตัวนั้นอ่ะ
อืม
เนี่ยหัวมันไม่เหมือนชาวบ้านเห็นนะหัวมันสวยมากเลย
อืม
ให้หัวมันเขียวอย่างนั้น
เนาะมานี่สิมาหาหน่อยเร็ว
แล้วจะเรียกมันยังไงจะ
อาบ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  มันอุ้ยมันบอกว่าอุ้ยเสียงอะไรอย่างวะ
ว่ามันเป็นหัวหน้า
เหรอหัวหัวหน้าเหรอ
ไป ไปไง
อ๋อหัวหน้าเหรออ๋ออันนั้นเป็นซาโจ้ <chuckles> อันนี้เป็นตามกร
เขียวสองเขียวเลย
เนาะ อ๋อนั่นท่านประธานกับรองประธานไง <chuckles>
หัวเดียว
อันนี้พนักงาน <chuckles> อาร์ไบโต <chuckles>
โอ๊ยแต่เปียเคยหลงนะแบบว่าเพื่อนเนาะ
เออ
เพื่อนที่เรียนด้วยกันตอนเด็กๆอะ
ตูด
เรียกว่าไงป้าแบรนด์นมบ้านแบรนด์เนมอย่างเงี้ยดีออชาแนลต้องมา
เออ โอ้
สุดท้ายมันมีแต่ มันไม่ใช่มีความสุขเนาะ
เราไม่มีอ่ะแบรนด์เนมมีแต่นมบอแบรนด์อะ <chuckles> นม
ไม่มันไม่มีความสุขเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คน
เออ
ชอบจริง
เป็นเพราะเอาไว้ เป็นเพราะเอาไว้มือบ๊วยเป็นเพราะเอาไว้มือบ๊วยหรือเปล่า <chuckles> เออมันก็มีความสุขเนี่ย
กินอะไรในอาหาร
ธรรมชาติไหมคะพี่แดง
โอ้มันก็มีความสุขแบบธรรมชาติเนาะ
สวยมากเลยเนาะ
อืม
ดูมันกินสินี่ใกล้ชิดแบบเนี่ยดูดิมันเอาหัวมันจมลงไป ขนมันก็ไม่เปียกดูดิมันดำน้ำโอ้ยมันปักหัว <laughs> น่ารักมากเลย
อืม ฮะ
งงอ่ะ
น่ารักอ่ะ มันหากิน
หาอะไรกินนะ
ดูดิมันดำดูดิมันเอาหัวมันลงไปพี่แดง
ปลาแน่
เออ
น่ารักน่ารัก เริ่มหนาวไหม เริ่มเย็นๆไหม
ใช่ แต่ก็ทนได้อยู่
เนาะ
ใช่ มันอัดอั้นเนาะ3 ปี 4 ปีมัน
ใช่
เอาไม่เอาหัวมุดลงไปเอาอะไรอ่ะเบ็ด
มันมุดไปกินพี่แดงมันเอาหัวมันมุดลงไปกินกินอาหารอ่ะ
อ่า
โอ้
โอ้ยมันวิ่งดูดิ เสียดายอ่ะถ้ามาเจอหงส์นะโอ้พี่แดงกรี๊ดเลยแหละ มันแบบตัวใหญ่มากอ่ะ
อ่า
ผักขยับไว้นะ เอา feel โรแมนติกสุดๆไม่โรแมนติกเลย
พาเปียไปเต้นอยู่ในพุ่มไม้อะพี่แดงเมื่อกี้ก็เลยที่ทักบอกว่าพี่แดง
อืม
อยู่ไหมนั่นน่ะ
เออเออ
ใบไม้แดงสวยมากอะ ดูมัน
อืม โอ้เนี่ยสวยอืม
สวยมากอะ
<chuckles>
ไปเราไปกันเถอะเดี๋ยวเป็นไข้หวัดนก
จริงเหรอ
เอา
ตอนนี้ไข้หวัดนกระบาดอยู่
เหรอเอาพูดจริง
ตกใจ
ฮะ
มันบอกว่า ฉันน่ะไม่ต้องกลัวฉันกลัวเธอมันบอก
ว่าจะเป็นเนี่ย
ตูด
สูตรเพื่อนนะ
บ๊ายบายสาวๆ
โอเค bye bye
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
bye bye ชาวเหนือ bye bye ชาวเหนือ
บ๊ายบายเจ้า
ชื่ออะไรนะเอื้องอะไรนะ
เขา
ป้ากันใหม่เจ้า
คนที่ไหนพี่
คนลาว
อืม
อยู่ในนิวซีแลนด์
ไม่ต้องพูดอีสานใส่ดิสบายดี
เออสบายดีอันนั้นครับ
เขาบ่สบายเขาบ่ได้นอน
<laughs>
<laughs>
<chuckles> เมื่อคืนนี้อันน่ะตี 5เดี๋ยวเขาได้นอนโอ้ยมาตื่น <unintelligible> arisa ว่าทำไมไม่ขึ้นน่ะตื่นนอนดึกอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกละ
ดูดิติ๊กไปขึ้นอะไรตี 2ตี 3เออเราก็จะนานด้วย
ผมบ่สบายผมบ่ได้นอน โอ๊ย
ไปคุยเขาตี 5แล้วก็มานอน
สวยไหมคะ
โอ้ย
วิวข้างหลัง
เออเอายิ้มยิ้มดีๆยิ้มดีๆจะเป็นภาพแคป อืมจะแคปลงไปเป็นหน้าปก
รีบ
<laughs> ไม่แคปทีหลังก็ได้เออ
ๆแม่มีแคปทีหลังด้วยเอาแคปดีๆเด้อฟันเหี่ยนๆไม่ต้องแคปเด้อ
อาเพราะว่านี่
เดี๋ยว
ไปเลือกเอาไว้ในตัดต่อก็ได้เออ เลือกอะไรท่าสวยๆอืม
สวยทุกท่า
เพราะของแอปตัดต่อของพี่มันไม่มีอันโลโก้อยู่แล้วเออของซื้ออืม
อืม ตดเปื้อนไหม เปื้อนปะ
ไม่เพื่อนแล้วปัดออกแล้ว
อ้าวมาจั่งใดเกิบบ่อ้าวเอิ้นเกิบคือกันบ่
เอเอา